เขาดาวปีนี้ไม่รู้จะพาลูกไปไหน ก็เลยเดินออกมาดูพลุหน้าปากซอยก็แล้วกัน อันนี้ซ้อมเฉยๆนะ ไม่ได้เอาจริง ของจริงมาคืนนี้นะจ๊ะ และเมื่อคืนก็ได้พาน้องมาเวลมาดูพี่ฮายทรงอย่างแบดด้วย เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เจอตัวจริง ระหว่างรอดูคอนเสิร์ต ก็ได้เจอกับ เอฟ ซี น้องมาเวลเต็มไปหมด น่ารักมาก อ้าว ทำไมไม่ยกหัวเหมือนที่บ้านเลยล่ะ สงสัยตื่นเต้นมั้งเจอครั้งแรก วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ ใครที่เดินทางไกลก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับ รถเยอะ มานับถอยหลังแล้วก็ดูพลุไปพร้อมๆกันคืนนี้ ส่วนใครที่อยู่แถวสุพรรณบุรีหรืออยู่ใกล้เคียงที่ไม่รู้จะไปไหน
ที่หอคอยบรรหารแจ่มใสสุพรรณบุรีจ้า